อยู่กับรู้ตอนที่ 8 ผลของความประมาท พระอาจารย์กล่าวว่าคนที่ไม่เคยฟังไม่เคยเข้าหาไม่เคยสนใจไม่เคยเปิดเทปฟังเลยอย่างนี้ก็ไปลงม่อนรกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นรกในที่นี้เรียกว่าเป็นผู้ประมาทเป็นผู้ไม่เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ในสายตาเป็นผู้หันหลังให้กับพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ประมาทธรรมพระพุทธเจ้าสอนอะไรก็ไม่แคร์ไม่ใส่ใจเดินหนีมันก็เลยลงม่อนรกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มงคลสูงสุดของชีวิต สิ่งที่เป็นมงคลที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ของพวกเราก็คือการได้ฟังธรรมะแต่ก็ต้องฟังเรื่องจิตเท่านั้นฟังเรื่องปัญญาที่พระอาจารย์พูดทุกเทปฟังแบบนี้เท่านั้นเรื่องของไม่เกิดเท่านั้นเรื่องของจิตเท่านั้น และใครก็ตามที่บอกว่าบรรลุธรรมไม่ได้หรอกอย่าไปฟังคนแบบนั้นบรรลุธรรมยากก็ไม่ต้องไปฟังถ้าใครบอกว่าบรรลุธรรมยากไม่รู้ธรรมไม่ได้หรอกไม่ต้องไปฟังเลย ถ้าใครบอกว่ามันรู้ได้ทุกคนไม่ว่าหน้าไหนเข้าใจให้ได้จิตของตัวเองพูดแต่เรื่องจิตอธิบายแต่เรื่องจิตนี่แหละมันบรรลุธรรมได้จริงๆไม่ว่าหน้าไหน สติปัฏฐาน 4ซึ่งเรียกว่าสติปัฏฐาน 4ใครก็ตามที่เจริญสติปัฏฐาน 4ถูกต้องบริบูรณ์บุคคลผู้นั้นจะได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้แต่ถ้ายังโง่อยู่จะได้เป็นพระอนาคามีนี่คือคำตัดของพระพุทธเจ้าตัดไว้เรียบร้อยบริบูรณ์ ถ้าสติปัฏฐานยังไม่บริบูรณ์ก็จะเป็นอริยบุคคลขั้นที่3พระอนาคามีซึ่งมันเป็นอยู่แล้วมันโคตรง่ายเลยฟังแค่พระอาจารย์ได้เร็วก็ได้แล้วไม่ต้องห่วงมันได้แน่ๆการเป็นพระอรหันต์ แต่พระอรหันต์นั้นมันต้องทิ้งให้เป็นขั้นที่4เป็นขั้นทิ้งจริงๆขั้น1ขั้น2ขั้น3เป็นการเล่นกับการปรุงแต่งอยู่ขั้น1ขั้น2ขั้น3ยังเป็นการเล่นกับการปรุงแต่งแต่มันเล่นน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเล่นน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปถึงขั้น3แต่มันยังเล่นกับการปรุงแต่งทั้ง3ขั้นเลย แต่ขั้น4มันไม่เล่นกับการปรุงแต่งอีกต่อไปเลยขั้น4ถึงขั้นจบเป็นขั้นที่ไม่เหมือนขั้นอื่นคนที่จะพูดได้สอนได้มันมีไม่กี่คนบนโลกใบนี้จะต้องแจ้งจะต้องเข้าใจจริงๆวิธีการสอนของพระพุทธเจ้า พระอาจารย์พูดแป๊บเดียวใครฟังเข้าใจก็ไม่รู้ซึ่งพระพุทธเจ้าใช้วิธีนั้นพระพุทธเจ้าพูดใครเข้าใจก็ไม่รู้เลยง่ายๆแค่นั้นเลย ไม่เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวมันเกี่ยวแค่ว่าเราฟังให้เข้าใจเราจะต้องมีความศรัทธาก่อนเราต้องศรัทธาการไม่เกิดก่อนศรัทธาว่าเรานี่ไม่เกิดเราเป็นผู้หนึ่งที่จะไม่เกิดต้องมั่นใจก่อนว่าการไม่เกิดมีอยู่จริงและเราทุกคนไม่เกิดได้จริงๆพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้จริงๆเราต้องมีศรัทธาตรงนี้ก่อน ความสำคัญของการเปิดใจ ไม่ใช่ว่าโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่เชื่อหรอกหรือโอ้ยไปฟังเทปของใครมันก็บรรลุไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะเราไม่เปิดใจ จะเป็นเหมือนแก้วที่มีน้ำเต็มอยู่เมื่อน้ำมันเต็มแก้วอยู่มันจะรับอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำตัวเป็นแก้วที่ไม่มีน้ำมันก็จะบรรลุธรรมได้ง่ายๆมันก็จะเติมปัญญาเข้าไปได้เรื่อยๆน้ำมันก็จะเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มยิ่งฟังมาก ยิ่งได้ประโยชน์มาก การปฏิบัติหลังบรรลุธรรม ทำตัวโง่ๆไม่ต้องไปทำตัวเป็นคนเก่งเมื่อบรรลุธรรมแล้ว ควรจะทำตัวโง่ๆฟังคนอื่นมากๆแล้ว พิจารณาทำความเข้าใจพัฒนาจิตให้มีปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถึงแม้จะบรรลุธรรมแล้วก็ต้องหัดทำตัวเหมือนกับแก้ว ที่ไม่มีน้ำไว้ เพราะมันมีแต่ได้ไม่มีเสีย แต่ถ้าทำตัวอวดเก่งนี่คือคนโง่ปัญญามีน้อยแถมทำตัวอวดเก่งอีกมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาเพิ่มมันก็ได้แค่นั้นมันไม่ได้มากขึ้น ผลของการเติมปัญญา เพราะฉะนั้นต้องเติมปัญญามากๆ มีแต่ได้ไม่มีเสียการได้ฟังธรรมะจิตมันต้องการธรรมะ เมื่อมันได้ปัญญามันก็สบายก็โล่งก็โปร่งทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ตื่นจนหลับมันจะโล่งจะโปร่งอยู่ตลอดมันจะใสอยู่ตลอด เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วมันก็จะเป็นมงคลไปอยู่ที่ไหนก็เป็นมงคลไปหมด เพราะมันยิ้มมันอารมณ์เบิกบานไปไหนมันก็อารมณ์เบิกบานพูดดีมันจะพูดดีเองมันจะพูดจาดียิ้มเกรงใจผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นใครแรงมาเราก็นุ่มไปเขาจะแข็งมาแค่ไหนเราก็นุ่มไป